สวัสดีครับเพื่อนเพื่อน พี่ๆเดี๋ยววันนี้ผมจะมา ดูเก้าอี้เด็ก ตัวเนี้ยเขาเพิ่งเอามาให้ซ่อม สานหวายที่นั่ง ตัวเนี้ยมันน่าสนใจมากผมก็เลย เอามารีวิว มันเป็นงาน ตัวนี้มันเป็นงานของฝรั่งเศสอายุของมันน่าจะประมาณ ผมว่าเกิน50 ปีตัวเนี้ยมันนานมากแล้วนะครับ เพราะรูปทรงมันเป็นโบราณแต่ว่ามัน การออกแบบการดีไซน์ของเขามัน ค่อนข้างจะลงตัวพอดี ผมก็เห็นว่ามันน่าจะมีประโยชน์กับ หลายๆคนที่ ดูคลิปนี้อยู่ เผื่อจะ มีเวลาว่างหรือ สนใจงานพวกดีไซน์พวกนี้เอาไปออกแบบ อย่างอื่นที่มันคล้ายๆกันก็ได้ แต่ผมจะให้ดูระบบของมัน ระบบของมันดีมากเลยเป็นเก้าอี้เด็ก ตัวนี้ ดูข้างหลัง นี่ครับข้างหลังมันจะมีตัว ยก ตัวนี้เป็นสปริง ดันเอาไว้ ยกขึ้นปั๊บ ครับมันจะเป็นอย่างนี้ ปั๊บเป็นอย่างนี้เลย แล้วก็พลิกมา อย่างนี้ มันจะเป็นเนี่ยครับเด็กนั่งได้เลย เด็กนั่งเนี่ยก็มีไอ้ที่เล่นของเด็กครับสามารถวางถ้วยข้าวถ้วยน้ำ อะไรพวกนี้แล้วเด็กก็จะนั่ง ดีตรงข้างใต้เนี่ยตรงนี้มันสำหรับ เท้าเด็กขาเด็กที่มันวางแล้วมันจะได้ไม่ มันไม่เมื่อยเด็กมันวางได้สบายๆเดี๋ยวนี้ เข้าใจออกแบบ แล้วมันมีล้อเข็นด้วย ล้อเข็นได้เห็นไหมครับ ซึ่งมันออกแบบได้ดีมากเลย วันนี้ เจ้าของเขาห่วงมากเขาบอกให้ถนอมหน่อย กลัวมันจะ ไม้มันจะไม่แต่ดูสภาพไม้แล้วยังดีๆครับไม้เขาดีมาก เป็นงานที่เขาเก็บรายละเอียดได้ดีมากขนาด หัวไม้ตรงนี้นะครับก็ยังใส่หมุดสวยๆต่อลงไป กัน มันแตกอะไม้มันบิ่นมันแตกแต่นี่เขากันเอาไว้ไม้จะได้ไม่เป็นรอย งานเขาละเอียดมากเลยครับ ชอบใจ การออกแบบ คนที่ เรียนออกแบบหรือว่างานพวกสถาปนิกออกแบบอะไรต่างๆเนี่ยถ้าชมนี้มันอาจจะได้มีประโยชน์กับท่าน เผื่อจะได้ไปประยุกต์ทำอย่างอื่นก็ได้เห็นไหมครับง่ายๆเนี่ยครับ แค่นี้ก็เป็นเก้าอี้ละ พลิกกลับมาท่านี้ ยกตั้งปุ๊บปุ๊บเป็นเก้าอี้เลย เป็นเก้าอี้สูง เด็กก็นั่งกินข้าวพร้อมกับผู้ใหญ่ได้บนโต๊ะอาหาร เนี่ยครับตัวนี้ที่วางเท้าที่บอก ตรงนี้ผมสังเกตว่ามันมีรู เข้าใจว่ามันน่าจะมีตัวกั้น สำหรับเด็ก การเด็กหน้าคว่ำลงมาเนี่ยตัวนี้น่าจะเป็นผ้าหรือเป็นเชือกอะไรสักอย่างหลับตรงนี้มีรูเนี่ย จะมีรูอยู่ สองข้างเลย เนี่ยแสดงว่ามันขาดหายไปเพราะรอยคอดยังมีอยู่นะ ครับตรงนี้เขาก็ใส่บานพับ เนี่ยบานพับ เนี่ยตัวนี้ทำเพื่อ กันชนตัวนี้ ขนาดงานไม้นะครับดูงานไม้ก็ยังมีลวดลาย ทำลวดลายใส่บนพื้นไม้ดูแล้วมัน งานรายละเอียดเขาเยอะมากเยอะจริงๆครับ ก็ เดี๋ยวผมจะลองวัดให้ดูว่าขนาดของมันประมาณเท่าไหร่นะครับ ความกว้างนะครับ ผมวัดค่านี้จะได้เห็นด้วย ความกว้าง ผมดูเป็นเซนนะครับดูเป็นเซนก็อยู่ที่ วัดขอบนอกเลยนอกถึงนอกสุดเนี่ย38เซน ครับและส่วนด้านหลัง ด้านหน้าด้านหลังไม่เท่ากัน ครับด้านหลังนี่อยู่ที่ เดี๋ยวนะผมวัดข้างหลังสุด ข้างหลังสุดอยู่ที่35เซนนะครับ35เซน ส่วนความลึก อันนี้ก็ วัดจากสุดเลยนะครับเนี่ยสุดมาถึงอันนี้ ก็อยู่ที่32เซน32เซนมันจะมีรูปเชฟว้าวอย่างนี้ครับ ข้างหลังก็โค้ง ส่วนด้านข้างก็อยู่ที่ประมาณ28เซน ครับประมาณ28เซนวัดจาก ข้างนี้มาข้างนี้เนี่ยครับ28เซน ส่วนความสูงของพนักพิงนะครับจากพื้นนั่งอย่างเงี้ย เห็นไหมครับ ก็อยู่ที่37เซนครับ37เซน ครับ ส่วนความของตัวนี้ก็อยู่ที่ 34 เซน แต่ข้างหน้าจะกว้างกว่าข้างหน้า 35 เซน ข้างหลัง 30 33 คือมันจะ slope มาข้างหน้าจะบานข้างหลังจะแคบนิดนึง เหมือนกันกับพนักพิงก็ พนักพิงจะเท่ากัน 33 เซน ข้างล่าง เท่ากันครับข้างล่าง shape มันตรง shape ตรงเท่ากัน 33 เซน ส่วนความเอียงผมวัดจากข้างหน้านี่แล้วกันแขนนี่มาถึงข้างหลัง ก็อยู่ที่ 52 เซน นะครับ 52 เซน ส่วนความสูงของหัวไม้อันนี้ก็อยู่ที่ 42 เซน ครับ ส่วนตัวนี้ ก็อยู่ที่ 31 เซน ครับเชฟของมันจะพอดีเด็ก ยุโรปจะค่อนข้างตัวสูงนิดก็เลยทำให้สูง ส่วนความสูงจากพื้นนะครับ จากพื้น ก็มาถึงพื้นนั่ง 63 เซน นะครับ 63 เซน เนี่ยครับ 63 เซนหมด ส่วน ขา ความกว้าง ที่ล่างสุดพื้นนะครับ ความกว้างสุดเลย 48 เซน 48 เซนหน้าหลังเท่ากัน ครับหน้าหลังเท่ากัน 48 49 เซนได้ครับส่วนความลึกนี้ ความลึกก็เท่ากันครับสี่เหลี่ยมเหมือนกัน 48 49 ได้เหมือนกันครับเท่ากัน เสร็จแล้วเราลองมาพับดู ว่า เนี่ยครับ พับดูว่ามัน ได้เท่าไหร่ ครับตรงนี้นะครับ พอวางท่านี้อาจจะไม่เห็นอย่างนี้ครับนะครับนั้น เรามาดูพื้นนั่งจากนี่ พื้นนั่งนะครับ ความสูงอยู่ที่ 26 เซน 26 เซนนี่รวมล้อนะครับ รวมล้อทั้งหมดความสูงแล้วก็ ส่วนตัวนี้ ก็ถ้าถึงตรงพื้นนี่ก็อยู่ที่ 36 เซน นะครับ 36 เซน ส่วนขอบตัวนี้ก็แล้วแต่เราที่ 4 เซนของเขา 4 เซน ของเขา 4 เซน มันจะไม่เป๊ะเท่าไหร่ครับเพราะว่า ของเขาจะดูเป็นนิ้วเพราะทางยุโรปจะวัดเป็นนิ้วแต่นี่ผมวัดเป็นเซน มันจะใกล้เคียงบวกลบนิดหน่อยเป็นเซนกับเป็นนิ้วไม่เท่ากัน นะครับ ความกว้างอันนี้ 46 46 สี่เหลี่ยมครับ 46 ก็ข้างหน้ามันจะเล็กกว่า ตัวนี้เหลือ 45 ตัวนี้ 46 คือความ ลึกตรงนี้ก็อยู่ที่ 38 เซน รวม 38 เซน ครับ แล้วถ้าวัดจากนี่มา เนี่ยครับมาสุดนี่เลย มาสุดเนี่ยสุดนั่ง อยู่ที่ 70 เซนนะครับ 70 เซน บวกลบอะบวกลบนิดหน่อยเพราะเขาดูเป็นนิ้ว 70 เซน ส่วนตัวเนี้ยครับ เนี่ยเขาก็ อ๋อตัวนี้เราวัดแล้วตัวนี้อยู่ที่ 33 เซนเราวัดแล้ววัดจากตอนที่เก้าอี้มันตั้งสูงแล้ว สวยครับผมดูแล้วถูกใจ มันเป็นโบราณจริงๆเลย เนี่ยครับดู วิธีการง่ายๆแบบนี้ปุ๊บ มันจะล็อกเสร็จแล้วข้างหลังนี่มันจะมีตัวล็อกกันสองอันนะครับตัวเนี้ยครับ เนี่ยมันล็อกกดลงไปเลย ปั๊บมันล็อกเลยครับอยู่เลย มันไม่ไปไหนเลยมันอยู่เลย แต่ดูสภาพล้อนี่ขนาดล้อเป็นเหล็กแต่ว่าข้างๆนี้ใส่เป็นยาง กันพื้นเป็นรอยเนี่ย ข้างในเป็นเหล็กก็จริงแต่ข้างๆนี้ ขอบๆนี่เป็นยาง คืองานรายละเอียดก็ดีอันนี้ก็ใส่น็อต เนี่ยตรงนี้คือสปริงนะครับอันนี้สปริงเป็นสปริง มันเด้งได้ ครับ ก็เดี๋ยววันนี้จะสาน เพราะว่า ลูกค้าเขาค่อนข้างจะเร่งเพราะว่าเขาจะ น่าจะเอากลับประเทศเขามั้งครับไม่แน่ใจ เดี๋ยววันนี้จะสานให้เขา น่าจะสัก ก็หลายวันอยู่กว่าจะเสร็จน่าจะ 2-3 วัน ครับ ขอบคุณครับที่ชมคลิปนี้ครับ ก็ถ้าสนใจก็คอยติดตาม คลิปบ้านหวายอยู่ เพราะว่า นานๆจะมีก็ไม่นานประมาณสัก จะพยายามทำให้ได้มากประมาณอาทิตย์นึงจะออกสักคลิปหนึ่งอะไรประมาณนี้ ครับก็ขอขอบคุณครับที่ติดตามชมครับสวัสดีครับ